golike ไปที่ชอบ
โอ้โห ตอนนี้ผมกำลังชื่นชมอยู่กับ MG3 ครับเพิ่งได้รางวัลสดๆร้อนๆครับจากทางสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับกับตัว MG3 Hybrid Plus นะครับ1ถังเนี่ยวิ่งได้เฉียดเฉียด 1,000 กิโลนะครับและก็มีลูกค้านะที่ซื้อรถไปทำได้เกินกว่า 1,000 กิโลอีกโอ้โหขับยังไงให้ประหยัดนะครับเรามาดูบูธ MG เนี่ยครับในบูธ MG เขาจะมีรถทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว MG3 ที่เป็นตัว Hybrid Plus นะครับอันนี้คือตัว ที่เป็นตัวปกตินะแต่ส่วนที่ด้านนี้จะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับใครที่ชอบแต่งรถนะเขาแต่งมาแบบอย่างนี้เลยเป็น guideline สวยๆเลยนะครับ สวยเลยนะครับสวยด้วยประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ภายในบูธนะครับก็ยังมีส่วนของตัว MG5 Pro ด้วยนะก็จะเป็นสีแบบนี้กับสีเขียวใหม่ๆนะครับ MG5 Pro นะครับและก็ตัวอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัว MG4 Electric ซึ่งได้ Car of the Year ไปเมื่อ ปีก่อนนู้นนะครับนี่นะครับ MG4 Electric อันนี้เป็นชุดตกแต่งพิเศษนะครับ ตกแต่งให้เลยนี่ ครับ เป็นแบบนี้ สวยงามนะครับอันนี้คือ MG4 Long Range นะครับที่เป็นตัวประกอบในบ้านเรานะครับสีสันสดใสรวมถึงตัว Maxus 7 นะครับแล้วก็มีตัว Maxus 9 ด้วยนี่ Maxus 7 นะครับอันนี้ก็วิ่งดีวิ่งประหยัดด้วยนะครับแล้วก็คันนี้เลย IM6 นี่มาใหม่ครับ700กว่าแรงม้า โอ้โห แม็กใหญ่ครับแม็ก20เบรก Continental ด้วย คือจัดมาให้แบบจุกๆนะครับนี่ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นกระจก Privacy ก็คือติดฟิล์มดำมาแหละนะครับให้ผู้บริหารด้านหลังให้เห็นกันนิดนึงนะครับ เนี่ยเหมือน Aston Martin นะ มุมนี้เหมือน Aston Martin เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย IM6 นะครับแล้วก็ อีกหลายๆรุ่นนะครับที่มีความสวยงามนะครับก็คือในส่วนตัว Cyberster นะครับซึ่ง Cyberster เนี่ยจะมีตัวที่เป็น นี่ประกอบในบ้านเรานะครับจะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ นี่เลยหลังคาจะเป็นแบบนี้นะครับ ในยอดจองถล่มทลายครับสำหรับตัว Cyberster นะครับ อีกหลายรุ่นนะครับที่มีมาขายในบูธของ MG นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับความเป็นตัว MG นะครับก็มี หลากหลายรุ่นให้ได้มายนโฉมกันนะครับนี่ MG3 Hybrid Plus นะครับประหยัดจริงแรงจริงสเปคจัดเต็มตามสไตล์ของ MG นะครับมาได้ที่บูธ MG ในงานเมืองทองธานีครับ
ครับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ปี 2024 นี้นะ MG เรามีไฮไลท์พิเศษก็คือ บูธเนี่ยภายใต้ออกคอนเซปต์ภายใต้ Empower the Future นะครับ มีไฮไลท์รถยนต์ 2 รุ่นด้วยกัน คือตัว อยู่ที่ข้างหลังผมนะครับ คือ IM6 แล้วก็ตัว Cyberster สีพิเศษนะครับ ตัว IM6 ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นอัจฉริยะนะครับ เราเรียกว่า Intelligent ESUV นะครับ ซึ่งเรียกว่าออกแบบเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเน้นความสวยงามนะครับ คงความรถสปอร์ตนะครับ หลังคาลาดนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มีความโดดเด่นกันเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดเนี่ย 800 นิวตันเมตร แรงม้าเนี่ยมากกว่า 780 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ย เรียกว่า 3.48 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โมเดลนี้ก็มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ 4 ล้อ หมายถึงว่าวงเลี้ยวนะครับแบบ 4 ล้อก็จะทำให้ เลี้ยวได้ในวงรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างแคบมาก นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเราเรียกว่าNight Vision ซึ่งจะทำให้ เรียกว่ามองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยในการขับขี่ในตอนกลางคืน แม้จะขณะฝนตกก็จะมองเห็นได้ชัดจากจอที่มีอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบชาร์จเป็นแบบ 800 โวลต์นะครับ เรียกว่า จาก 10 ถึง 80%เนี่ยในเวลา 18 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่ให้แรงม้าแล้วก็มีสมรรถนะสูง รวมถึงระบบแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงระบบชาร์จเนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้จะมีกำหนด เปิดตัวนะครับในช่วง ครึ่งปี แรกในปีหน้านี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Cyberster สีพิเศษของเรานะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิดของตัวความเป็นรถสปอร์ตของ MG นะครับ โดยเฉพาะนำ inspiration จาก MGB มานะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษสีเบจกับหลังคาแดงนะครับ สมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียง 3 วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นเรียกว่า ให้สมรรถนะที่การใช้งานเนี่ยมากกว่า 500 กิโลเมตร นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีพิเศษในบูธ MG ก็คือเราเรียกว่า New Year Super Deal นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 0%นะครับนาน 5 ปีนะครับ พร้อมรับประกันนาน 3 ปี แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับ ผ่อนสูงสุดเนี่ยนะครับเรียกว่า 5,000 บาทในเวลาแค่ 20 เดือน อันนี้เป็นการช่วยผ่อนนะครับ แคมเปญช่วยผ่อน ก็ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ งาน Motor Expo นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศนะครับ
golikeไปที่ชอบ